นะครับวันนี้ทั้งสี่ท่านมา ไม่ได้มาทานอาหารอร่อยๆอย่างเดียวนี่มีเพลงมาฝากเราด้วยนะครับอยากฟังใครก่อนดีฮะ สาวสวยก่อนเลยดีกว่านะสาวสวยบนเวทีของพวกเราอีกหนึ่งเพลงที่จะมอบให้ที่สยาม Discovery แห่งนี้ปรบมือดังๆต้อนรับ Green AF5
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ก็วันนี้เป็นชะนีคนเดียวนะคะ งั้นขอเสียงตบมือกับชะนีคนนี้หน่อยสิคะ โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วก็ต้องเริ่มจากบทเพลงช้าๆก่อนนะคะ อยากเปิดใจเธอจะเจอใครใครก็ไม่รักอยู่ หัวใจหดหู่ รักเคยชื่นชูกลับมา ยังทนตั้งใจฝืนรักเคยชื่นเพียงคืนจืดจาง นับเลือนลางตะวันจากกลับเย็นชา เลยเปลี่ยนแปลง จะทุ่มเทใจเกือบไปแล้วนออยู่รอรักแรกพบใครใหม่ แล้วใจขอสู้ใหม่ เธอจะจากไปไหน พบใครใหม่ใจเธอเปลี่ยนแปลง แต่ฉันไม่ขอตั้งใจไว้จากไปแล้วใจเขา ยืน ขอบคุณค่ะ คงจะไม่เบื่อเพลงนี้เลยนะคะ เพลงมันเข้าปากเลยนะร้องแล้วก็รู้สึกดีใช่ไหม ทุกคนน่าจะเคยได้ฟังนะคะเป็นเพลงของพี่พัชชานะคะ แอบเอามาขอยืมร้องหน่อยนะคะ ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะคะ ดวงใจที่เธอทำลายนี้ใจฉันบอกหัวใจโอด ว่าลอยรักโด่งดัง ลืมเธอลืมได้ไหม ช้ำใจใจเรื่องผ่านมา ตั้งใจว่าจะขอ ใจอะไรกับเธอ รักเราที่ใจรู้ไม่ไปทำแต่ปิดไฟจำประจำฉันพา จริงๆต้องรักเธอมากกว่าใคร มีจุดจบแห่งความรักพบกันเพียงครึ่งทาง ในใจสิ้นหวังหมดทางใช่ไหม ว่า มีตั้งแต่หัวใจ ที่เธอเลี้ยวให้ สุดท้ายก็รอยรักเก่า ใช่ ใจเจ็บ เก็บเป็นครูสอนเรา จะมีใจ ให้เขาควรรักเขาเพียง ครึ่งใจ ขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ ชนีคนนี้อุ้ย มันอาจจะมีท่อนท้ายนิดนึงนะคะ ตกใจหมดเลย ก็วันนี้นะคะดีใจมากเลยนะคะที่ได้มางานอะไรนะกินรอบกรุงนะคะยังไม่มีหนังสือเลยเดี๋ยวว่าจะอุดหนุนนะคะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นคนชอบทานนะคะก็เดี๋ยวว่าจะอุดหนุนกันหน่อยแล้วก็วันนี้นะคะกินก็ไม่ได้มาคนเดียวคงทราบใช่ไหมว่าคนต่อไปเป็นใคร ชนีคนนี้คนต้องลงแล้วค่ะคนจะต้องให้ handsome man ขึ้นมาแทนนะคะขอเชิญพี่อิชของเราเลยค่ะ
ครับน้องกรีน